ไม่ติดก็ไม่ให้ลงสนาม
ก็ไม่รู้อ่ะจุดละ200อ่ะ เอาสิ ไม่ติดก็อย่าติดไม่ว่าอะไรเลยจุดละ200เท่านั้นเอง
16 16 7 7 3 16 7 7 3เยี่ยมนะพจน์
1ยูนิคอร์น
หนึ่งยูนิคอร์นหรือเขาเรียกวงเล็บข้างล่าง
สมาชิกมาใหม่โปรด ขึ้นมาลงทะเบียนด้วยนะคะ อ๋อน้าโอ๊คก่อนน้าโอ๊คก่อน
ไม่เป็นไรนะเขาจอดรถก่อนเขาคงไม่ได้ยินเราหรอกอยู่ในรถ เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้วเลิกแล้ว ปล่อยม้า
เลื่อนขั้นค่ะเป็นกรรมการปล่อยรถมาปล่อยม้าแทน
ปล่อยม้าแทน ตอนนี้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับได้ยินแล้วนะครับยิ้มฟันขาวอยู่นะครับเรามาลงทะเบียนด้วยนะครับ
ควันขาวที่เธอเดินผ่านมา
ไม่ใช่ครับฟันที่อยู่ในปากนะครับ
อ๋อโอเค
รบกวนมาลงทะเบียนด้วยนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ที่ได้ไปนะครับรบกวน นี่ครับอนาคตใฝ่ฝันครับการไฟฟ้าครับส่วนภูมิภาคครับใฝ่ฝันว่าอยากทำงานครับแต่เขาไม่ให้ทำครับเลยทำผิด
เดี๋ยวนพจเทอร์โบจะลงรอบ
เลย
bracket นะครับนพจน์บอกปิดกล่องหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนพจน์ทำเวลานะฮะว่ารถแตนของนพจน์เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่
นะครับรถอากาศนะครับเป็นไฟนะครับเอาเป็นแหนะครับ
นะครับ เตรียมตัวนะครับ
เหมือนรู้จักเลยตอนนี้ เหมือนจะเคยรู้จัก อ๋อ
ไปกันแล้
ไม่ครับรถนะครับรถออกปากน้ำไม่ติดนะครับ
ว
ท่านใดลอง แล้วจะลองบอกได้นะครับ ซ้อมไปเลยครับซ้อมพาฟังไม่คืนนะครับบอกซะก่อน พังไปแล้วเหรอ โอ้ แล้วก็พังไปแล้ว
18.18 ใกล้เคียงครับ
ไปแล้ว
20.09 เป๊ะเลยนะพจน์สุดยอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็คือเป็นความดีของพี่โอ๊คฟอร์ดแล้วนะคะ ที่เก็บตังค์ได้1,020 บาท
หลังจากเมื่อสักครู่นี้นะพจน์ทำเวลา 20.09 เดี๋ยวเรามาดูรอบถัดไปครับ
พี่โอ๊คฟอร์ดเลยนะคะ พี่เอาไปแทนโอ๊คเลย
โหรอบนี้นะพจน์ทำเวลาสุดยอด แล้วเป็นไงบ้างครับเรานักแข่งเรา
ก็สนุกครับ
สนุกนะ
สนุกมากแบบหายอยากเติมน้ำมันมาครึ่งถังพวบเลย
เปิดประตูแล้ว ประตู ดูตรงแล้ว
เมื่อกี้นะโลกับ นะปีเตอร์ไม่ยอมลงผมก็ไปโม
อ้าว อ๋อ
บอกเฮ้ยเดี๋ยวลงเป็นเพื่อนผมสิ
อ่า
สุดท้ายสองคนตัดใจลงผมไม่ต้องลงให้เขาลงกันเองสองคน
นะแพทก็18กว่าๆนะเล่นได้นะเล่นได้นะถ้าจะเล่น
18 เล่นได้เลย
ก็คือทดเหมือนผมอย่างเงี้ย2 วินาที2 วินาที
ไม่คือผมใหญ่เขามาแล้วผมก็ให้ร่วมกิจกรรมไง
ใช่สนุกกันใช่
มาแล้ว ขนาดพวกของน้านะปีเตอร์อ่ะเอาน้ำแข็งกระเบียร์มา5 ลังอ่ะเขายังลงเลยออกไปน้ำบาเลยอ่ะ น้ำไหลออกกระบะว่ายังลงเลย
ผมลงสนุกลงสัก2 รุ่นก็ได้2 รุ่น500ก็ลดให้
นะ
ผมกะลง4 รุ่นสนุกสนุก
อย่างน้อยถ้าไม่ลงแข่งก็เทสสนามก็ยังดีมาแล้วให้มันได้สัมผัสรสชาติ
มาแล้วเพราะว่า โอกาสมาน้อย
ใช่
อันนี้ถือว่ารวม รุ่นใหญ่
ก็โอเคเนาะ
สนุกครับสนุกมาก ถ้าติดใจเดี๋ยวอาจจะมีมาเอง
นะ <laughs> ผลนสูนี่รู้สึกว่าจะเลทเยอะแล้วเนี่ย
เหยียบตัวตาม
เดี๋ยวมาผมต้องปรับแล้วเนี่ย
ผมจะให้เอาล้อเข้ามาสลับกลายเป็นไม่ต้องสลับแล้ว
นะ
ผมว่าล้อใหญ่ออกตัว คุณจะ
แต่ผมเห็นหลายคันแล้วแหละเวลาออกตัวกันเต็มๆเนี่ยล้อใหญ่เนี่ยช้าไป 2 วิเห็นเลย
ตอนนี้กำลังขับรถหาน็อตอยู่นะครับน็อตหลุดหายในแท็กหนึ่งตัวนะครับกำลังเดินหาน็อตอยู่นะครับ
เสียดายไม่มีพิตตี้นะ
ดึก
ไม่เข้าใจเลย
<laughs> มีเหรอ
ๆมี
ที่
นะ
ไอ้มีพิตตี้โคโย
โล่งๆมีให้คุยไม่คุย
เฟอร์
ตี้
ตากแดดคุยกัน
ตี้
อ้าวแล้วเขาไปเคลียร์สนาม
ตรงนี้เนาะ ที่โล่งๆเยอะแยะ
อันนี้ก็จะแข่งแล้วเหรอนะ
คุยกันแดด
สองคันเนี้ย
ยังครับ
ดูเป็นจริงเป็นจังมากเลย
ยังไม่คุยกัน
เคลียร์สนาม สังเกตรถเตี้ยทุกคันจะต้อง burn ยาง
เรียบร้อยครับเรียบตัวครับ
แต่ของผมมัน burn ไม่ออกครับ
นะ
โอเคครับ
มันมีทั้งหลังคา โอเคครับ ท้ายผมถ่าย
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สัมภาษณ์นะครับกะลงรุ่นไหนครับ
จริง ๆ แล้วผม test
test เฉยๆ
ลอง test รถเพื่อนเฉยๆ
อ๋อ test รถเฉยๆ
ก็น่าจะลงประมาณ18
18
ครับ
เห็นนะพลบอกจะลงรุ่น20หรือ22ยังไม่รู้นะ
ตอนนี้นะครับเบื้องต้นเราจะเปิดให้การใช้
แต่รถผมเองประมาณ 22
นะ
งานประมาณสัก
ครับ
<laughs> เอาเป็นกำลังใจให้
10 นาทีถึง 15 นาที
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วเราจะให้พักเครื่องยนต์แล้วก็จะเริ่มทำการ เปิดรับสมัครนะครับเปิดรับสมัครแล้วก็เดี๋ยวพักแล้วก็เริ่มมีการแข่งขันกันนะครับในทุกรุ่นนะครับตอนนี้ก็พักทานข้าวไปก่อนนะครับ ใครว่าใครหิวอะไรทานข้าวไปก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดให้ร้านอีกสักประมาณ10นาทีถึง15นาทีแล้วเราก็จะเปิดรับสมัครนะครับเปิดรับสมัครแล้วก็ จะได้ทำการแข่งขันในแต่ละรุ่นนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับวันนี้เบื้องต้นนะครับห้องน้ำ มีก๊อกอยู่
พี่ดูรถดีมากพี่หน่อย
เอาแล้วเหรอเป็นไรอ่ะ การเข้า
เดี๋ยวสัมภาษณ์นักแข่งตัวแรงหน่อยครับ
โอ้โหเต็งครับ
<laughs> แรงจริงเปล่า
ดูนะด้วย
เก็บไว้นานครับและแล้วก็พีชีพไป
กะจะลงช่วงเวลาไหนดีครับ
อ๋อ 19ครับ
หนึ่ง
แล้ว19นะครับ
แบบสบายอะฮะ
แล้วหน่องสู้ตายใช่ไหม อยู่หลังพวงมาลัยไม่กลัวอยู่แล้วนะ เดี๋ยวชาวพีทีสาครจะเป็นกำลังใจให้ครับ
เป็นยังไงทาง
ขอบคุณครับ
เอาหนังยางผูกมัดครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี